นี่นะคะก็วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะต้องส่งบายศรีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงน้ำมันมะกอกนะคะ อันนี้ตัวนี้ที่มันออกสีเหลืองนี้นะเฟื่องก็ใส่ไปนะคะ เพราะว่ามันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าใบตองที่เราได้มาน่ะมันแก่จัดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำวันสองวันเนี่ยมันก็จะเหลืองเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นบายศรีใหม่นะคะ เราทำใหม่ถึงจะ ลูกค้าจะสั่งกี่ชุดก็แล้วแต่นะคะ งานติดกันเราก็ต้องทำแบบใหม่หมดเลยนะคะ อันไหนใช้แล้วก็ทิ้งไปนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกผลไม้ที่เราจะจัดกระเช้ากัน จัดเป็น พานนะคะ จัดเป็นพานนะคะ นี่เราก็เตรียมแล้วนะคะ เตรียมที่จะจัดนะคะ อ่ะนี่เราก็ลงน้ำมันมะกอกนะคะ ลงน้ำมันมะกอกไว้นะคะเฟื่องก็มานั่งทำบ้านพี่สาวนะคะ เพราะว่าที่บ้านเฟื่องมืดนะคะ เราก็เตรียมไว้นี่ ก็กำลังทำนะคะทำส่งงานกันในวันนี้นะคะ ก็วันนี้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงน้ำมันมะกอกนะคะ นี่ก็น้ำมันมะกอกนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราทาแต่ไม่ให้เยิ้มนะคะ เพื่อคงความสดนะคะ นี่นะคะเฟื่องก็จะทาน้ำมันมะกอกไว้ก่อนนะคะ โอ้ย จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ใช้แปรงนะคะ ใช้แปรงในการทานะคะ อันนี้จะประกอบในช่วงเช้าแล้วก็จะเอาไปส่งนะคะ รวมกับมะพร้าว โอ้ย FC ย้อนแสงหน่อยเด้อจ้ะ นี่นะคะ นี่ก็ ชโลมน้ำมันมะกอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานบายศรีนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่างานสดนะคะ งานสด ใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะคะทำไมแบบบางท่านยังบอกว่าราคาบายศรีทำไมมันแพงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ใช้เวลาในการนั่งทำนะคะ FC ก็ โอ้ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ยิ่งชุดใหญ่นะคะ ก็ จริงๆเฟื่องเองอ่ะก็อยากได้ลูกมือนะ แต่ว่าลูกมือเขาทำไม่เป็นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเฟื่องก็ทำกับพี่สาวนะคะทำกับพี่สาวสองคนนะคะ ระยะเวลาในการทำนะคะ แล้วบายศรีสองชุดใหญ่นะคะ ถามว่าใหญ่สุดไหมก็ยังไม่ใหญ่สุดนะคะ FC เนาะ อันนี้ก็ราคาก็ แตะต้องได้นะคะ ก็ไม่แพงนะคะ อันนี้ก็เป็นบายศรีในการบวงสรวงนะคะ บายศรีก็มีบายศรีหลายประเภทนะคะ ก็มีบายศรีขวัญนะคะ ถ้าบายศรีขวัญนี่ก็ใช้ในงานบวชนะคะ นี่นะคะ ก็อ่ะ ดอกไม่เหมือนกันเหรอพ่อ
ดอกมันจะมีอยู่6ถุงที่เหมือนกัน
ไหน ทำไงจะแช่ไว้ได้นานนะ ถ้าแช่ในถังน้ำแข็ง มันไม่ได้ มันต้องหาอะไรทับเพื่อไม่ให้ดอกมันช้ำอ่ะ ถ้าไม่งั้นดาวเรืองฮะ
แข็งนะแช่น้ำแข็งนะ
ถังน้ำแข็งแต่ว่ากลัวมันจะช้ำ มันต้องหาอะไรทับด้านล่างอ่ะ
อยากเลยของทีเราจะได้เอาไปไว้
ดะเลยทางจีเวียตะเจียคลังอ่ะ
แช่เยอะเอบ
ก็ปรำจ้ะ
เนี่ยดอกสีนี่มัน
ไหนที่เรายังไม่ใช้
เหมือนกันใน6ถุง
อืม
อีก3ถุงนะดอกสีนี้ยังมี2ถุงก็สีนี้แหละ
ดอกสีส้มใช่ไหม
สีนี้แหละอีก2ถุง
ไปวัดป่าวะ
ฮะ
สีส้มเอาไว้ไปวัดป่ามั้ง
เดี๋ยวอยู่นี่ตะบานตะบดปลาเนี่ยสีสว่างสว่าง
แต่จริงสีส้มนะเวลาอ๋อ สีส้มอ่ะมันจะสวย มันแกไม่มีใช่ไหมแกมีแค่
มีอีก 2ถุง
เอามาเหลือแค่2ถุงแค่นั้นใช่ไหมนั่นแหละเอามาหมดเลยพ่อ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอมันต้อง2ชุดน่ะ ถ้ามีสีส้มน่ะเอามาเลย เพราะมันยังไงมันก็ไม่พอหรอก ดาวเรืองนะคะ FC บ้านเฟื่องเวลาทำแล้วดอกดาวเรืองอ่ะจะเปลืองมากนะคะ เอ๊ะธรรมดาพี่ปุ๊กแกไม่เอาสีนี้มาไม่ใช่หรอพ่อ
มันไม่มีถ้าไม่มีก็จะเอามา
แสดงว่าไม่มีใช่ไหม
ถ้ามันมี
แสดงว่าไม่มี
ถ้าไม่มีก็จะเอาดอกมา
นี่นะคะ FC ก็ดอกดาวเรืองนะคะก็จะมีอยู่2สีนะคะสีเหลืองสดนะคะกับสีส้มนะคะกับสีส้ม นี่มันคือแสดงว่าดอกสีส้มหมดนะคะไม่มีนะคะ ที่ร้านจึงเอาดอกสีนี้มาให้นะคะนี่ ก็มี2สีนะคะสีเหลืองกับสีส้มนะคะ นี่นะคะ FC ก็เฟื่องก็ ทาแม่เก้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นแม่เจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบายสีเทพนะคะ ที่เฟื่องกำลังเตรียมนี้นะคะ คือบายสีเทพนะคะ เดี๋ยวเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เฟื่องก็จะ ถ่ายให้ FC ได้ชมอีกนะคะ นี่นะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ การตัดดอกดาวเรืองนะคะ FC นะคะ ก็นี่คือดอกดาวเรืองนะคะ ก็ดอกนี้จะใหญ่มากนะคะ นี่นะคะก็เป็นขั้นตอนการตัดดอกดาวเรืองนะคะ เพราะว่าเราก็เตรียมบายสีด้วยกันลงน้ำมันมะกอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการตัดดอกดาวเรืองเพื่อที่จะไป นำไปเสียบไว้กับบายสีนะคะ อ่ะ stop กดสีแดง นั่นแหละ นะคะ เราก็ ตัดดอกดาวเรืองนะคะ
ขาตั้งขาตั้งมาที่รถแน่มือขาตั้งเต้
เจ๊เคยติดต่างหากนะ เฮ้ นี่นะ ดอกดาวเรืองนี้สดมากเลยนะคะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ ดอกใหญ่ด้วยค่ะ
ใจสวยมาก
ถ้ามันได้ดอกใหญ่ๆเงี้ยมันก็จะสวยมันเด่น แต่เวลาช่วงหน้านั้นนะคะ มันก็ดอกมันจะ เล็กนะคะ ดอกเล็ก ก็ต้องใช้ดอกเป็นจำนวนเยอะมากเลยนะคะ พอเราตัดได้แล้วนะคะ ครบทุกถุงนะคะ เราก็จะใส่ถุงแบบนี้คืน จนกว่าเราจะประกอบบายสีเสร็จนะคะ เราค่อยนำดอกดาวเรืองนี้ไปเสียบที่ต้นบายสีนะคะ บปากกาวิทมจะแสดงว่ากิดำบานละออคลังเนาะอันนี้เนาะ แสดงว่า
เอาพันใหญ่ก็เอาพันใหญ่
อันนี้น่าจะดาวเรืองพันธุ์ญี่ปุ่นนะ
อืม ให้ชนำเจริญ เรา
หนอนเยอะนะ
อืม
เพิ่งอยู่บ้านก็นุ่งผ้าถุงเด้อ FC ง่ายดีนะคะ
อืม
หืม
มันมือเท้าแบบ ยังไม่
หืมเหมือนย้าย นี่นะคะ FC นะคะ ดอกใหญ่มากนี่นะคะ โอ้ ใหญ่จริงๆดอกนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ดอกใหญ่แล้วสวยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเพิ่งจะไว้ที่กรวยนะคะ ดอกไหนสวยๆเราก็จะคัดออกนะคะ FC นะคะ ก็พอดีนะคะ ก็ ร้านดอกไม้นะคะ ก็เอาดอกดาวเรืองมาส่งอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มเราก็จะเก็บไว้อีกงานหนึ่งนะคะ เราใช้สีเหลืองก่อนนะคะ เพราะว่าสีเหลืองก็ดอกสวย อันนี้ก็สีส้มมาก็โอ้ยสีสดมากนะคะ FC ดูนะคะ สวยมากค่ะ เนาะ อ่ะทีนี้จะให้ FC ได้ชมนะคะ ก็อันนี้เท่าที่เฟื่องตัดแล้วนะคะ นี่เราก็ตัด แล้วเราก็จะนำใส่ถุงคืนนะคะ บรรจุใส่ถุงคืนนะคะ เพื่อคงความสดไว้นะคะ
ไม่อะไรอยู่
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จัดกระเช้าผลไม้นะคะ ก็จัดเป็นถาดนะคะ อันนี้ก็แก้วมังกรสดมากเลยนะคะ นี่ก็สาลี่นะคะ เดี๋ยวจัดเสร็จก็จะให้ FC ได้ชมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสาลี่นะคะ โอ้ยมุมกล้องก็มืด
อะไรนี่บอก
จ้าเนี่ยในมองสนองก็สนรูอ่ะสรูเธอปโนนละ
ราบานี่คือเอา
อันนี้มันเนื้อเพลทมพองนะ ยัวอับ
ดูเรา
เพลตูมาคือยัวอับอาณาเพลตูยมาดูระ อาณาเจดละอะไรเองก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นรูปภาพ
เชื่อมันใจหลัง
นี่นะคะก็เป็นผลไม้นะคะ ที่เรียงไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ซีลนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะซีลกันนะคะ